สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะเดย์จะมารีวิว skincare นะคะที่เดย์ใช้อยู่ณปัจจุบันในตอนนี้ว่าอาตัวไหนเป็นตัวโปรดตัวไหนที่ใช้เราชอบแล้วก็ที่ใช้บ่อยที่สุดเลยนะคะจะมีเพื่อนๆทักเข้ามาถามนะคะแล้วก็คอมเมนต์นะคะว่าถ้าเราใส่ชื่อ skincare ที่ใช้อยู่ด้วยจะดีมากคือก่อนหน้านี้คลิปก่อนๆเดย์ยังจะตัดต่อไม่ได้เก่งมากนะคะแล้วก็อาจจะยังไม่ได้แบบ ใส่รายละเอียดมากมายนะคะแต่วันนี้นะคะก็คือจะมารีวิวชิ้นต่อชิ้นเลยว่าปัจจุบันเดย์ใช้อะไรบ้างนะคะแล้วก็อันไหนที่หยิบมาใช้บ่อยที่สุดจริงๆก็ที่จะมารีวิววันนี้มันก็คือที่เดย์ใช้เป็นประจำเลยช่วงนี้นะคะไม่ได้ไม่ได้ซื้ออะไรเพิ่มนะคะต้องบอกก่อนนะคะทุกคนคือส่วนตัวเดย์นะคะจะเป็นคนที่ผิวค่อนข้างแห้งมากๆเพราะฉะนั้นคือเดย์จะเน้นใช้บำรุงนะคะเกี่ยวกับที่มันมีมอยเจอไรเซอร์เยอะๆที่มันมีความชุ่มชื้นเยอะๆที่ใช้แล้วแบบผิวมันดูฉ่ำน้ำอะไรพวกนี้คือเดย์จะใช้อะไรที่เป็นผลิตภัณฑ์จำพวกนี้มากที่สุดนะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะณปัจจุบันคือเดย์จะยังไม่ได้ใช้เป็นเจลล้างหน้าหรือโฟมล้างหน้าใดๆทั้งสิ้นนะคะทุกวันนี้จะใช้เป็น แค่น้ำเปล่าแล้วก็ cleansing water แบบ หยดสำลีเดี๋ยวเดย์จะมารีวิวอีกทีหนึ่งนะโอเคเราจะมารีวิวตัวแรกกันเลยนะคะก็คือสภาพผิวเดย์ค่อนข้างแห้งอย่างที่เดย์แจ้งไปเมื่อกี้เลยตัวที่เดย์ยกให้เป็นอันดับหนึ่งในใจตลอดกาลเลยนะคะก็คือจะเป็นตัวนี้เลยนะคะจะเป็น Lamer ตัวเขาเรียกว่าตัวเหมือนตัว original ของเขาหรือเปล่าคือตัวเนี้ยเดย์ใช้แล้วชอบมากๆต้องขอเล่าประสบการณ์ก่อนนะคะทุกคนคือเรามีประสบการณ์ที่ดีมากกับ Lamer นะคะคือตอนนั้นเรายังเด็กอยู่แล้วเราก็แบบผิวหน้าแห้งมากๆแล้วเราก็เลยได้ลองใช้แต่ตอนนั้นอ่ะมันยังไม่ใช่ของตัวเองก็คือพอเราได้ลองใช้ตื่นมาอีกวันนึงคือเฮ้ยมันแบบตรงเนี้ยคือมันจะชอบลอกจมูกตรงเนี้ยคือเดย์จะเป็นบ่อยมากเพราะว่าเดย์จะเป็นภูมิแพ้พอเดย์เป็นภูมิแพ้คือมันจะมาลอกช่วงเนี้ยเยอะมากพอเราทาไปแล้วอีกวันนึงคือแบบ มันหายมันหายไปเลยมันแบบมันไม่ลอกเหมือนผิวมันแบบชุ่มชื้นไปเลยแล้วตอนนั้นอะคือยังเด็กอยู่ก็คิดแค่ว่าแบบโอเคถ้าโตมาก่อนเราแบบโอเคเริ่มแบบ มีกำลังซื้อได้อย่างเงี้ยเราก็จะซื้อแล้วก็จนมาได้ซื้อครั้งแรกก็คือตอนที่อายุ ยี่สิบสี่ เกือบ ยี่สิบห้า นะคะก็นั่นก็คือเป็นกระปุกแรกเลยแล้วก็อันนี้จะเป็นกระปุกที่สองแล้วเพราะว่ากระปุกนึงมันใช้ได้เป็นปีเลยนะคะก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มแก่การลงทุนมากมันจ่ายครั้งเดียวแต่พอได้เอามาเฉลี่ยระยะเวลาที่ใช้จำนวนที่ใช้แล้วก็ผลลัพธ์ที่ที่ได้ค่อนข้างพอใจมากแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่แพงเลยนะคะเพราะว่าถ้าเราใช้อะไรแล้วมันไม่เห็นผลอันนั้นคือเดย์รู้สึกว่าเราจ่ายไป โดยที่ไม่ได้อะไรกลับมาแต่อันเนี้ยเดย์รู้สึกสำหรับตัวเดย์เองคือเดย์จ่ายไปแล้วเดย์รู้สึกว่าเดย์ได้กลับมานะคะตื่นมาหน้ามันก็จะดูแบบ ฟูดูแบบอิ่มน้ำดูฉ่ำนะคะ อันนี้ก็คือ recommend นะคะทุกคน ตัวต่อไปนะคะที่ใช้บ่อยนะคะ แล้วก็ใช้ครั้งแรกเลยนะคะ ชอบเลย ก็คือได้ไปท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็หยิบมาลอง เพราะตอนนั้นยังเป็นซองอยู่นะคะ แล้วพอเราได้ใช้ครั้งแรกเรารู้สึกมันว้าว มันรู้มันมันรู้สึกดีมากอะพอเราใช้ไป พอเราเช็ดเสร็จประมาณ สองสาม นาทีพอมันแห้งแล้วมันเซ็ตตัวนะคะ มันไม่ได้เซ็ตตัวเหมือนเซรั่มเขาเซ็ตกับผิวหรือเปล่าอันเนี้ยเดย์ไม่มั่นใจพอมันเซ็ตกับผิวเราแล้วอะมันดูแบบผิวแบบเงาผิวดูสุขภาพดีมากๆนะคะ ก็คือตัวนี้เลยนะคะ ให้ดูด้วยว่า มันกำลังจะหมดแล้วนะคะ อันนี้ตอนนี้เดย์ก็คือสั่งเพิ่มไปแล้ว เพราะว่ามันใช้ดีมากๆ อันนี้แนะนำทุกคนคือต้องมีจริงๆ ใช้ง่ายแล้วก็ราคาไม่แรงนะคะ ถ้าเทียบแล้ว เพราะอันนี้คือกระปุกที่สองแล้วนะคะทุกคน เลิศ จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเดย์ใช้แล้วเดย์รู้สึกว่ามันใช้ดีมากๆ คือมันทำให้เดย์เลิกใช้พวกเจลล้างหน้าแล้วก็โฟมล้างหน้าเลย เพราะว่าเดย์จะเป็นคนที่ผิวแห้งอย่างที่บอกเลย พอเดย์ใช้เจลหรืออะไรก็แล้วแต่คือเดย์ก็ยังจะมีปัญหาที่เดย์รู้สึกว่าผิวมันยังแห้งอยู่ แต่พอเดย์ใช้แค่น้ำเปล่านะคะ ก็คือใช้น้ำเปล่า แล้วเราก็ซับหน้านิดนึง แล้วเราก็ใช้อันนี้นะคะ กับสำลีนะคะ เดย์ก็จะใช้ สองสาม แผ่นจนเรารู้สึกว่ามันไม่มีคราบอะไรติดสำลีมาแล้ว แล้วก็จะเช็ดต้นคอเช็ดรักแร้นะคะ ก็คือตัวเนี้ยมันค่อนข้างจะครอบคลุม แล้วก็ตั้งแต่ใช้มานะคะ สิวขึ้นน้อยลงนะคะ เพราะว่าเดย์ไม่ได้เป็นคนที่มีสิวเป็นปกติ แต่ว่าจะมีก่อนช่วงประจำเดือนจะเป็นจะเป็นเยอะ แล้วก็จะเป็นภูมิแพ้นะคะ จะมีสิวผดเยอะ แต่พอมาใช้ตัวเนี้ย ก็กลายเป็นว่ามันลดลงไปเยอะเลย อันนี้คือ recommend เพราะว่ามีดูสิอันเล็กก็มีนะ อันนี้คือถ้าเดย์ไปต่างจังหวัดเดย์จะพกขนาดนี้ไป อันนี้ก็คือมีไว้ที่บ้าน คืออันนี้ยังไม่หมด จะมีที่ โต๊ะแต่งหน้านะคะ แล้วก็จะมีในห้องน้ำไว้เลย แล้วก็จะมีอีกตัวนะคะที่อันเนี้ยใช้แล้วชอบ แล้วก็อันนี้ใช้มาเป็นกระปุกที่สองแล้ว อ๋อ คืออย่างที่บอกไป คือเดย์จะบอกว่าเดย์ไม่ได้ใช้เจลล้างหน้า และเดย์ไม่ได้ใช้โฟมล้างหน้าใช่ไหมคะ แต่ถ้าในกรณีที่เดย์ทากันแดดเยอะ หรือว่ากรณีที่เดย์ทาพวก บี บี ครีมนะคะ คือเดย์นะคะจะใช้เป็นตัวนี้ก่อนนะคะ Green Clean นะคะ มันจะเป็น บาล์มทำความสะอาด นี่ นี่คือเปิดกระปุกใหม่ได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ แต่คราวนี้ทำช้อนหายอ่ะเอออันนี้นะคะคือเดย์ก็จะใช้ บน ตักขึ้นมานะคะ แล้วก็จะเอามานวดบนหน้า โดยโดยปกติที่ใช้เพราะว่าเดย์รู้สึกว่าพอใช้แล้วหน้ามันไม่แห้งแล้วมันก็เกลี้ยงจริงๆนะคะ พอเรานวดไปสักพักหนึ่งแล้วเราก็จะเอาน้ำอ่ะมารูปนะคะ แล้วมันก็จะกลายเป็นเหมือนน้ำนม คืออันเนี้ยก็ชอบอีกตัวหนึ่ง ต่อไปนะคะจะเป็นตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น ครีมกันแดด Doctor Jart ตัวนี้เป็นกันแดดที่เดย์ใช้แล้วเดย์ค่อนข้างชอบ เพราะว่าเขาเป็นกันแดดนะคะ ที่พอเราทาไปแล้วเนี่ย มันไม่ออกเป็นสีค่ะ เราจะให้ดูว่า สีอ่ะมันไม่มีสี ในระหว่างวันไม่เหนียวนะทุกคน แต่ว่าเดย์ก็ไม่มั่นใจว่าเขาจะมีซิลิโคนหรือเปล่า คิดว่าไม่น่าจะมีนะ แต่แบบตัวเนี้ยดีดีมาก อีกหนึ่งอย่างนะคะที่เดย์ชอบใช้มากที่สุดก็คือจะเป็น oil นะคะ คือตัวเดย์นะคะ ส่วนในส่วนของ part ตัวเราเนี่ยเดย์จะชอบใช้เป็น oil มากกว่าครีมนะคะ ครีมก็มีบ้างแต่ว่าส่วนมากคือจะ oil เลย เพราะฉะนั้นคือการที่เดย์ใช้ oil บนหน้าเนี่ยก็คือเป็นสิ่งหนึ่งที่เดย์ชอบมากนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ ดู ได้ว่าใช้จริง อันนี้คือเดย์ใช้ทุกคลิปนะคะ คลิปที่ลงลงไปก่อนแต่งหน้า เดย์จะใช้ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เดย์รู้สึกว่าเออมันใช้ดีนะทุกคน แต่ว่าในเรื่องของราคามันค่อนข้างแรง คิดว่ามันน่าจะหาที่คุณภาพพอๆกันได้ เพราะตัวเนี้ยเดย์ก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ว้าวมากนะคะ ยังไม่ได้ว้าวเหมือนตัวแรกที่เดย์รีวิวไปนะคะ ตัวเนี้ยคือเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างแพงไปนิดนึง ก็หาได้ถูกกว่านี้ก็ รอบหน้าคงซื้ออะไรที่ถูกกว่านี้นะคะ ในส่วนของมาสนะคะที่ เดย์ใช้แล้วเดย์ชอบนะคะ เดย์เป็นคนที่ชอบมาสหน้านะคะ ก็คือปกติอาจจะมีเป็นพวกมาส pad มาสอะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะชอบสรรหามามาสอยู่แล้ว เพราะว่าหน้าแห้งก็คือจะแบบ หาสารพัดวิธีอ่ะ ก็จนมาได้เจอโปรโมชั่นนะคะ หน้า Facebook เป็นคนที่เสพติดออนไลน์มาก ก็คือได้เจอหน้าอ่ะได้เจอโปรโมชั่นนะคะ ก็เลยได้ลองเพราะว่าเราเคยได้อ่านแบรนด์เนี้ยมาผ่านๆแล้ว แล้วพอเราได้ลองปุ๊บ เฮ้ยมันดี อันนี้คือก็คือทาบนผิวนะคะ ประมาณ แปดถึงสิบ นาที แต่ว่าจริงๆ เดย์ใช้ไปประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ รู้สึก smooth ผิวมากนะคะ แล้วก็พอเราใช้ไปเรารู้สึกว่าผิวเรานะคะ อิ่มน้ำจริงๆ มันจะรู้สึกได้เลยว่าผิวแบบกระชับ มันอย่างนั้นจริงๆนะทุกคน ซึ่งตัวเนี้ยพอได้อ่านนะคะ มันก็จะช่วยเรื่องเกี่ยวกับอ่ะริ้วรอยด้วยนะคะ พอเดย์ได้ใช้ตัวนี้คุ้มคุ้มจริงๆนะคะ ตัวนี้ต้องลอง ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ Superfood นะคะ Glow Priming Moisturizer ค่ะ อันเนี้ยก็อันนี้ก็น่าสนใจนะ เพราะว่าค่อนข้างสนใจแบรนด์นี้เลย ก็เลยแบบเข้าไปดูในเว็บไซต์อะไรด้วยอย่างเงี้ย ก็ยิ่งน่าสนใจก็เลยได้สั่งตัวนี้มานะคะ เราจะทาให้ดู คือตัวนี้พอทาไปหน้า glow เลย ตัวนี้คือเดย์หยิบมาทาแทบจะทุกวันเลยนะคะ ตอนนี้ แล้วเขาก็จะช่วยเรื่องความชุ่มชื้น ก็คืออะไรที่ให้ความชุ่มชื้นนะคะ เดย์ก็ชอบค่ะ โอเค อันนี้คือเดย์ไม่รู้ว่าจะเห็นชัดหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าถ้าในกล้องมันเห็นชัด ก็คือจะเห็นได้เลยว่าข้างเนี้ย จะ glow กว่าข้างที่เดย์ไม่ได้ทานะคะ เดย์ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นไหม ลองดูอีกที คือตัวนี้นะคะพอทาปุ๊บนะคะ มันก็จะทำให้ผิวนะคะ ดูเงาขึ้นมาแบบสุขภาพดีแล้ว กลิ่นเขาก็ดีมากด้วยนะคะ ตัวนี้เดย์ใช้ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเหนอะหนะระหว่างวัน แต่ก็ยังรู้สึกว่าเขาจะ คุมความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้าเราได้อยู่นะคะ ถ้าผิวแห้งนะคะ เดย์คิดว่าตัวนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดี เพราะว่ามันสามารถเป็นเหมือนคล้ายๆพวก Makeup base ไปได้เลย ก็คือทาไปแล้วผิวมันจะดู glow นะคะ แนวแบบสุขภาพดี ผิวฉันดีประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็จะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เดย์ต้องทาทุกคืนก่อนนอนนะคะ จะเป็นตัวนี้นะคะ เดย์คิดว่าตัวเนี้ยใครๆก็รู้จัก แล้วก็คิดว่าตัวเนี้ยมันเป็น ลูกรักของใครหลายๆคนนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นลูกรักของเดย์อีกตัวเลย คือเดย์จะค่อนข้างติดลิปกลอสลิปบาล์มมากนะคะ คือตัวเนี้ยคือเดย์รู้สึกว่าเรื่องของความชุ่มชื้นที่ทาตอนคืนแบบหนาๆตัวนี้ตัวนี้ได้จริงๆนะคะ แล้วก็ทำให้เดย์หมดปัญหาปากลอกไปเลยนะคะ ตัวนี้แล้วก็ราคาดีมากๆกระปุกใหญ่ใช้คุ้มจริงๆนะคะ แล้วก็ทาระหว่างวันได้ด้วย แล้วก็ทาก่อนนอนได้ด้วย เพราะว่าเขาจะเป็นคล้ายๆ Lip Sleeping Mask นะคะ ในส่วนคลิปของวันนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ เดย์หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะชอบวิดีโอนะคะ แล้วก็ฝากกด like and subscribe ให้เดย์ด้วยนะคะ และฝากเป็นกำลังใจให้เดย์ด้วยนะคะ เจอกันคอนเทนต์หน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ